อี พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หนึ่งสองหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายหมอม้า โจทก์ นางยอยักษ์ จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย ชำระเงิน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยให้การ ขอให้ยกฟ้อง ระหว่างพิจารณา ศาลชั้นต้นพิจารณาคำฟ้อง คำให้การ และคำรับของคู่ความทั้งสองฝ่ายในรายงานกระบวนพิจารณาแล้วเห็นว่า คดีพอจะวินิจฉัยได้ จึงให้งดสืบพยานโจทก์ กับพยานจำเลย ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลย ชำระเงิน สามแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงิน ดังกล่าว นับถัดจากวันฟ้อง วงเล็บฟ้องวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ ห้าพัน บาท จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษากลับให้ยกฟ้อง ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสองศาล ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงในเบื้องต้นรับฟังได้เป็นยุติตามที่คู่ความ ไม่ฎีกาโต้แย้งว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำเลย ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินโฉนดเลขที่ แปดสี่สี่ศูนย์สี่ และ เจ็ดเก้าสองเจ็ดหนึ่ง กับโจทก์ราคา สิบเอ็ดล้าน สี่แสนเก้าหมื่น บาท โดยโจทก์วางเงินค่ามัดจำไว้ สามแสน บาท ส่วนเงินที่เหลือจะชำระในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันนัดโอนกรรมสิทธิ์ ตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินข้อ สี่ กำหนดให้จำเลยในฐานะผู้จะขายเป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียมการโอน ค่าภาษีการโอน ค่าอากรตลอดจนค่าดำเนินการต่างๆในการโอนกรรมสิทธิ์ เมื่อถึงกำหนดนัดโจทก์เตรียมเงินสดและแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายเงินให้แก่จำเลย ในวันดังกล่าว เจ้าพนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สอบถามถึงราคาที่ดิน ที่จะซื้อขาย เพื่อกำหนดทุนทรัพย์เรียกเก็บค่าธรรมเนียมการโอน โจทก์ได้แสดงสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแก่เจ้าพนักงานที่ดินว่า ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินในราคา สิบเอ็ดล้าน สี่แสนเก้าหมื่น บาท จำเลยเห็นว่า ขณะทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินโจทก์กับจำเลยตกลงกันว่า จะแจ้งราคาที่ดินที่ซื้อขายทั้งสองแปลง ตามราคาประเมินทุนทรัพย์ของเจ้าพนักงานที่ดิน ที่ใช้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมโดยทั่วไป ไม่ใช่ถือเอาราคาทุนทรัพย์ตาม สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกัน เพราะจะทำให้จำเลยต้องเสีย ค่าธรรมเนียมการโอนเพิ่มขึ้นอีก สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถือว่าโจทก์ผิดข้อตกลง จำเลยจึงไม่ขายที่ดินให้แก่โจทก์และ คืนเงินมัดจำทั้งหมดแก่โจทก์แล้ว คดีมีประเด็น ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ประการแรกว่า ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้า นำรายงาน กระบวนพิจารณาลงที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของศาลชั้นต้น มาประกอบการพิจารณาคดีด้วยชอบหรือไม่เห็นว่า รายงานกระบวนพิจารณาเป็นเอกสารที่ศาลจดบันทึกข้อความเกี่ยวด้วยเรื่อง ที่ได้กระทำในการนั่งพิจารณา หรือในการดำเนินกระบวนพิจารณาอื่นของศาล เมื่อจำเลยแถลงไว้ในรายงานกระบวนพิจารณาถึงข้อตกลงระหว่างโจทก์กับจำเลย เรื่อง ค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินว่า โจทก์กับจำเลยตกลง จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนตามราคาประเมินที่ดินของเจ้าพนักงานที่ดินดังกล่าว เมื่อรายงานกระบวนพิจารณาดังกล่าวมีบันทึกไว้ว่า ศาลชั้นต้นได้สอบ โจทก์ด้วย และถือเป็นคำลับของคู่ความทั้งสองฝ่าย โจทก์ ไม่ได้โต้แย้งว่าที่จำเลยแถลงดังกล่าว ไม่เป็นความจริง แต่โจทก์กับทนายโจทก์กับ ลงรายมือชื่อไว้ในรายงาน ในรายงาน กระบวนพิจารณาอีก ทั้งโจทก์ ไม่แถลงขอสืบพยานโจทก์เพื่อหักล้างคำแถลงของจำเลยดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง แสดงให้เห็นว่า โจทก์ยอมรับ ว่าข้อเท็จจริงศาลบันทึกไว้ในรายงานกระบวนพิจารณาถูกต้อง เมื่อศาลชั้นต้นเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำแถลงลับของคู่ความ และเอกสารที่คู่ความ นำส่งศาล เพียงพอที่จะวินิจฉัยคดีได้แล้ว ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์จึงมีอำนาจนำข้อเท็จจริงที่คู่ความยอมรับกัน ในวันชี้สองสถานดังกล่าว และ ข้อเท็จจริง จาก พยานเอกสารที่คู่ความยื่นต่อศาลมาวินิจฉัยได้ โดยไม่จำต้องให้คู่ความอ้างอิงรายงานกระบวนพิจารณาไว้ในบัญชีระบุพยาน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบแปด อีก ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้า นำรายงานกระบวนพิจารณาลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของศาลชั้นต้นมาประกอบการพิจารณาคดีจึงชอบแล้ว ฎีกาข้อนี้ของโจทก์จึงฟังไม่ขึ้น คดี มีประเด็น ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ข้อต่อไปว่าที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายกฟ้องโจทก์นั้นชอบหรือไม่เห็นว่า แม้นจะ เป็นจริงตามที่โจทก์ต่อสู้ แต่ตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินข้อสี่เป็นเพียงข้อตกลงในชั้นจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินว่า บุคคลใด จะเป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียมการโอนค่าภาษีการโอน ค่าอากร ตลอดจนค่าดำเนินการต่างๆในการโอนกรรมสิทธิ์เท่านั้น แต่เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่า ก่อนที่จะไปดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน โจทก์กับจำเลยตกลงเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมในการโอนว่า จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนตามราคาประเมินที่ดินของ เจ้าพนักงานที่ดิน ตามที่ศาลฎีกาวินิจฉัยข้างต้น แต่ ข้อตกลงดังกล่าว ทำให้ราคาซื้อขาย ที่จะแสดงต่อเจ้าพนักงานที่ดิน เป็นราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง อันเป็นการหลีกเลี่ยง ค่าภาษีและค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนโอน ข้อตกลงส่วนนี้ จึงเป็นโมฆะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงมีผลเท่ากับไม่มีข้อตกลงดังกล่าวไว้ในสัญญาจะซื้อจะขาย ที่ระบุให้จำเลยเป็นผู้ชำระค่าธรรมเนียมการโอนทั้งสิ้น โดยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ส สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บัญญัติว่า ค่าฤาธรรมเนียม ทำสัญญาซื้อขายนั้น ให้ผู้ซื้อผู้ขาย พึงออกใช้เท่ากันทั้งสองฝ่าย จึงพึงสันนิษฐานได้ โดยพฤติการแห่งคดีว่า คู่กรณี ได้เจตนาให้ข้อสัญญาข้ออื่นที่สมบูรณ์แยกออกจากข้อสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็น โมฆะ ตามนัยยะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินเว้นแต่ข้อสี่จึงสมบูรณ์ ไม่ตกเป็นโมฆะแต่อย่างใด แต่เมื่อสัญญาจะซื้อจะขาย มิได้กำหนดให้ผู้ใดออกค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ กรณี จึง ต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คือ พึงออกใช้เท่ากันทั้งสองฝ่าย ดังนั้น เมื่อเจ้าพนักงานที่ดินเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีก โจทก์ จะอ้างว่า เป็นหน้าที่ของจำเลยในการออกค่าใช้จ่ายในส่วนดังกล่าวเพียงฝ่ายเดียวหาได้ไม่ เมื่อไม่ปรากฏว่าโจทก์ยินยอมที่จะเสียค่าธรรมเนียมการโอนที่ดินคนละครึ่งกับจำเลย โจทก์จึง ไม่อาจเรียกให้จำเลยชำระหนี้ได้ ในประเด็นนี้ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าได้วินิจฉัยทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย อย่างละเอียด และ ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ไม่มีเหตุที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข เมื่อจำเลยไม่จดทะเบียนขายที่ดินให้แก่โจทก์ด้วยเหตุดังกล่าว จึงถือไม่ได้ว่า จำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญา ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายกฟ้องมานั้นชอบแล้ว ฎีกาข้อนี้ของโจทก์ ฟังไม่ขึ้น เช่นกัน พิพากษายืน ค่าฤาธรรมเนียม ชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ การใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้าม ชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัยหรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนการนั้นเป็นโมฆะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โมฆะกรรมนั้น ไม่อาจให้สัตยาบันแก่กันได้ และผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด จะยกความเสียเปล่าแห่งโมฆะกรรมขึ้นกล่าวอ้างก็ได้ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคสอง ถ้าจะต้องคืนทรัพย์สินอันเกิดจากโมฆะกรรม ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยราบที่ควรได้แห่งประมวลกฎหมายนี้มาใช้บังคับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าส่วนหนึ่งส่วนใดของนิติกรรมเป็นโมฆะ นิติกรรมนั้นย่อมตกเป็นโมฆะทั้งสิ้นเว้นแต่ จะพึงสันนิษฐานด้วยโดยพฤติการแห่งกรณีว่า คู่กรณีเจตนาจะให้ส่วนที่ไม่เป็นโมฆะนั้น แยกออกจากส่วน ที่เป็นโมฆะได้ ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าราชธรรมเนียม ทำสัญญาซื้อขายนั้น ผู้ซื้อผู้ขายพึงออกใช้เท่ากัน ทั้งสองฝ่าย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่ ให้ศาลมีอำนาจเต็มที่ในอันที่จะวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานที่คู่ความ นำมาสืบนั้นจะเกี่ยวกับประเด็น และเป็น อันเพียงพอ ให้เชื่อฟังเป็นยุติได้หรือไม่แล้วพิพากษาคดีไปตามนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่ วรรคสอง ในการวินิจฉัยว่าพยานบอกเล่าตามมาตรา เก้าสิบห้า ทับหนึ่ง หรือบันทึกถ้อยคำที่ผู้ให้ถ้อยคำ มิได้มาศาลตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ทับหนึ่ง วรรคสาม และวรรคสี่ หรือบันทึกถ้อยคำตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ทับสอง จะมีน้ำหนักให้เชื่อได้หรือไม่เพียงใดนั้น ศาลจะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังโดยคำนึงถึงสภาพลักษณะ และแหล่งที่มาของพยานบอกเล่าหรือบันทึกถ้อยคำ นั้นด้วย ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ในวันนัดสืบพยาน เมื่อศาลเห็นสมควร หรือเมื่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอ ศาลจะอ่านให้คู่ความฟังซึ่ง คำฟ้องคำให้การและคำให้การแก้ฟ้องแย้งถ้าหากมี หรือรายงานพิสดาร แห่งการชี้สองสถานและแต่กรณี และคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติม วงเล็บ ที่ได้ยื่นต่อศาล และส่งไปให้แก่คู่ความแล้วโดยชอบก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วรรคสอง ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติสามมาตราต่อไปนี้ ให้ศาลสืบพยานตามประเด็น ในข้อพิพาทตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยพยานหลักฐาน และฟังคำแถลงการด้วยวาจาของคู่ความ ทั้งปวง